ดอก มาตอนบ่ายมีดอกตูมเนาะมีขาได้อยู่สวัสดีเจ้า พามาเก็บเห็ดเจ้า ตอนนี้เจอโพ้นเลยเจ้า ปลาอยู่ข้างทาง มันเป็นจีอยู่ นี่เป็นเห็ดตะไคร้ เอาไปเนาะไปหมกไปใส่น้ำพริกจีน้ำพริกเอาอยู่นะเจ้า ว่าจะมาเอาอดใจ ใส่สักหน่อย ใครจะเอาใส่ไม้เสียบได้ นี่นี่ดอกนี่ นี่นี่ ที่เจียวอ่ะนะ ดอกอุ้ยนี่ดอกใหญ่อยู่เนาะ ดอกนี้เอาไว้ เอาดอกเดียวเนอะ พอนะเจ้าให้จะได้แจวก่อนอะ สองดอกนี้เอาไว้เจ้า สองดอกนี่ งาม ปลาปลาลวงมาก ไหนนี่แหมดอกนึง นี่นะ อุ้ยดอกนี้ขาได้อยู่ ปลานี่เป็นปลาเห็ดตะไคร้เจ้า หอมอยู่นะจะดอกบอกค่อยใหญ่ เจ้าได้อยู่ จีมัน เสียบไม้จีได้นะเจ้าก่อน นี่เอาไว้เอาไว้เฮ้ย เฮ้ย ฮันดอกนึง ดอก มาตอนบ่ายมีดอกตูมเนาะ อืม
เฮ็ดถ่าน
ทานกะ หมูเฮ็ดเครื่องเนี่ย เอาให้ทานนะเจ้า เฮ็ดหยัง
เฮ็ดน้ำแป้งติ
แป้งกะ โอ้ยข้างในนี่ นี่ดอกเจ้าได้ก็ได้ ใจก็ได้ อืม บ่ กินบ่ได้เจ้า สองดอก เฮ็ดยังอุ้ยเฮ็ดจานได้นะ นี่เห็ดตะไคร้ดอกน้อย ดอกสวยนะ เห็ดโคนเจ้า มาเจอกันทักเนาะ เอาก่อน โอ้แมงกือกิน ปล่อยก่อนโอ้ยมีดอกเดียวก็ขอเถอะเนาะ มาปาเดินไปผสมนี่ไป นี่ไปปิ้ง เปาะเห็ดตะไคร้ได้อยู่เจ้า โอ้ นี่ไงเนี่ย สองดอกจุ๋ย ผลงานเฮาเจ้านี่ นี่พี่น้องเอ้ย ป่าเล็กๆข้างทางนะเจ้าเนาะ ไม่ได้ตั้งใจหาแต่แรกแล้วไปเจอดอกหนึ่งก็เลยลองหาดูนะเจ้า ป่านี่เป็นเห็ดตะไคร้ส่วนมากนะเจ้าเนาะเห็ด ได้เห็ดทานสองสามดอกอยู่ข้างล่างนะเจ้าแล้วก็เห็ดปัวแค่น้อยนะวันนี้ได้เจลแล้วพี่น้องนี่ได้เจลหนึ่งพอดี นะป่าเล็กๆป่าน้อยๆข้างทางนี่แหละเจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะพรุ่งนี้พาหาอยู่หากินใดๆก็ช่วยติด ช่วยติดตามรับชมตัวนะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า นี่ได้อยู่นะ